สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ข่อยเหงาหลายก็พาลูกข่อยมาอั่น มาเบิ่งซิดอกพี่น้องบ่ได้ลงไปดอก เพราะว่าลูกข่อยย่านเข้ว่าท่านว่าพี่น้องเบิ่งเขาเจ้ามาเริ่มมาเที่ยวแล้วเด้อยาวเหยียดสุดพุ่นเลยเด้อพี่น้องพูดไกลๆพุ่นว่า คักขนาดเลยสงกรานต์นี่แบบบ่มีหมองอัน ขนาดเลยล่ะเอ้ยคักขนาดพี่น้องคนทางฟังลาวเฮามาสูดอากาศบรรยากาศดีๆซิดอกพี่น้อง นั่งเล่นกับลูกสาวขนาดว่าบ่แม่นสงกรานต์ คนก็ยังหลายเนาะพี่น้องขนาดว่าเป็นสงกรานต์ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะอันแรกนี่เนาะ อันนี้ก็ซุ่มเขาเจ้าขายของ โอ้คำแม่นมาพร้อมพี่พร้อมน้องเอารถตู้มาเนาะจอดอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งเนี่ยเนาะ เฮ็ดแคมปิ้งเฮ็ดหยังเล่นคักขนาดนั้นพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้า ขี่เรือนั่นพี่น้อง น้องมาหน้าข่อยย่านเลยโชคดีของข่อยไปเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นย่านพี่น้องข่อยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อพี่น้อง ข่อยได้พากย์เสียงออกคือเก่าแล้วเพราะว่าเขาเจ้าเปิดตู้เพลงว้าโต สนั่นหวั่นไหวเลยเด้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็เปิดมาเป็นช่วงเนาะจังหวะเรามาถ่ายคลิปเพิ่นก็เปิดมาพอดี ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งก็เลยซูมให้เบิ่งมันก็มืดแน่มันก็เพราะว่ามันอยากค่ำแล้ว ควรน่ะซูมไกล อ่าพี่น้อง วันนี้ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องครับ พอพี่กันสิได้มารับน้องม่นเด้อพี่น้องบัดทีนี้ น้องม่นสิข้ามมากับคุณแม่หมอน คุณแม่หมอนเราสิมาเฮ็ดมือถือเราไอ้น้อง เราเลยสิมาเล่นนำลูกสาวเรา แต่ว่าสิมาจากมือกับเลี้ยงของเราเนาะ อ่ะว่าเป็นสิเข้าไปด้านก่อน แต่ก่อนก่อนที่เข้าไปพี่น้อง โอ้ยกล้องก็มืดนะ ไปหิวพี่น้องก็สิแวะซื้อ อิหยังกินห้องทองกัน เซเว่นนี่ล่ะ คือแวะอะไรกินรองท้องก่อน ปึ๊บ ซื้ออิหยังกินห้องทองก่อนพี่น้อง โอ้ยของมันโฟกัสกระจกเราข้างเซเว่นก็เลยมัว ชวบ เข้าเซเว่นก่อนนะพี่น้องพี่น้อง มาจอดอยู่หน้าเมซอนพาเพิ่นมากินก่อน เพิ่นก็ได้กินอ่า ข้าวหมูกับเซเว่น มันกินไส้กรอกเพิ่นส่วนพ่อกินแฮมเบอร์เกอร์กับขนม ก่อนที่ไปรับผู้สาว กับแม่พี่น้องเลย อืมปั๊มปตท ก็เลยผ่านมาจอดกินหยังก่อนคันกินอยู่หน้าเซเว่นก็ จักน้อยก็จะเล่นลงเซเว่นเดียวนะก็เลยพาพี่พี่น้องเห็นเซเว่นว่าอยากเล่นเข้าเล่นออกอยู่ทางห้องน้ำทางบนพี่น้องนั่งกับทางบนอเมซอน เอาพี่น้องเขาก็มาถ่าเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเลย มาค่อยนี่เป็นชั่วโมงแล้วครับ ค่อยได้แต่อยู่ตรงนี้พี่น้องว่า อันนี้เพิ่นบ่ให้เขาไปเด้ของเจ้าหน้าที่เพิ่น ก็ต้องถ่ายอยู่ทางนอกนี่ที่ละพี่น้อง ถ่ายมองอันรถ มาในทางเล่าแล่นออกแล่นเขามันซีเมนรถโดยสารคันนี้บ่นั่นแหละ ที่ว่าซีเมนคันนี้บ่เนี่ยเห็นบ่พี่น้องอ่ะ ซีเมนบ่ ยามคืนเนี่ยงามเนาะเขาจะเปิดไฟใส่ ไฟอันนี้มันงามเลย เออ อืมไม่ต้องลงมาแล้วลูก พ่อลงมาดูว่ารถโดยสารมาแล้วรอแต่แม่มา ก็มองรถสิบล้อเขาไปสร้างน้ำหนักบ่พี่น้องก็ไปยังก็กระโวจัก เป็นลังออกมารถสิบล้อพี่น้องเลย แม่มนมาแล้วไปรับแม่มนเลยเร็ว ไปไปไป ไปเร็ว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  รับน้ำแม่มนเด้อ ไปเร็ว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  เรียนแล้วพี่น้อง คนเรียนแล้วพ่อนะ <laughs> เออ เรียนเรียนกอดแม่เลยพี่น้องเลยโอ้ยกินหวดแห้งกินหวดแห้ง คนกล้องรัดกันนะครับคุณแม่ เออ พอ เรียนรัดเลยทีแม่ ไปไปสวัสดีครับพี่น้องครับ รถคันนี้วันนี้มาหมน เออเอาเอามา เดี๋ยวจังเรียนมีตีมีตีดักมันไม่คิด <laughs> บอกนะ เอา ว่า ผมก็ค่ายากน้ำเบิ่งกันคนน้อย ไปไปย่าง ให้พี่น้องเบิ่งในบรรยากาศนี่ธรรมชาติเด้อพี่น้อง
แล้วหนึ่ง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 จำประเทศแม่ดิ
<laughs> จำได้เลยเนี่ย
อันนั้นนะ
พอบอกว่าแม่มาแล้วพุ่นเห็นบ่พุ่นมันใส โนมันว่าบ่แม่นที่แรกบาดนี้ก็เลี้ยวเห็นแล้วก็แล่นเลย <laughs> จากมันเป็นจริงเอาพี่น้องกล้องคนละมุมเนาะแม่เนาะ <laughs> กล้องคนละมุม เออพ่อแม่ก็อยากเก็บบรรยากาศไว้พี่น้องเบิ่ง เออ
คนสวยเป็นผู้สาวแล้วปล่อยผม
พอซับอาบน้ำเลยปล่อยผม อืม ไปไปพี่น้องถ่ายคลิปน้ำกันนี่นะแม่ถ่ายรถ ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเอาคือว่าปิดอันนั้นน่ะนะแฟตนะ นี่ไปไปพี่น้อง
เออ
มาพี่น้องแม่เบิ่งในกล้องนี้แม่น้ำก็ได้เนาะเรียนมันกินจริงๆ
<laughs> เออแลนจะมาชนยังเลย
แต่ว่าเลี้ยงรถนี่หูจักย่านเลย
อ่า
เออเอาไปเปิดประตูให้ยายด้วย
แบบ
เปิดประตูลูก
พายายแวะเซเว่นด้วยนะยายหิวแล้ว
เห็นแต่ว่ามีแห้งดึง <laughs> รถจิบล้อได้พี่น้องเด้อตั้งหลัก
ขับไปลูกขับไป
เอาไปเดี๋ยวพ่อเอาเบาะขึ้นก่อน
คือทอดเอ๊ะ
แค่หมอ
หมอเป็นอะไร
แค่หมอกินยา
อ่ากินยาเป็นอะไรไม่สบายเหรอ
กินยา
เออกินยาเป็นอะไรแม่ถาม
ยา
เอาเป็นไร
หาหาเจ้า
อาชิวโอ้ไม่สบาย เออแล้วจะปวดหัวไหมปวดหัวหรือเปล่ากินยา เป็นอะไร หืม หืม ไปหาหมอกินยาเอ้ยขึ้นหอดแต่ว่าบ่ได้เห็นอาทิตย์หนึ่งอืมครบอาทิตย์พอดีเจ็ดแปดวัน อืม กินข้าวยังมานากินข้าวหรือยังน่ะ บอก กินแล้วบอกข่าวนะเบ้านะแม่แน่แทถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีถามก่อนกินข้าวยัง ฮะ กินยังข้าวนะ ฮะกินกินกับอะไร กินไข่เหรอ แล้วมานา ฮะ <laughs> นะพี่น้องเขิน
นอนนี่นอน
เป็นอะไรจะนอน ผมก็ทำไมปล่อยยาวแบบนี้ทำไมไม่มัดผม ฮะ ฮะ เอ้ย
นอนนี่เมีย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นสาวแล้ว มัดผมเนี่ยกว่าเฮ้ยนั่งลงนั่งลงนั่งจะไปใช้พี่หลอกเลยข้างหลังนะ อืมแม่ขึ้นฮอดเนี่ยนะ เอ้ยขึ้นฮอดมานาน อืมเอ้ยดมดักมันก็เอ้ยเด็กใส่บ่นี่ฮิโนะฮิโนะนี่ใส่กางเกงในบ่ฮิโนะนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยพ้นไปแล้วคุณ อืม กลับแล้วเด้อพี่น้องกลับประเทศไทยแล้วจ้า รอบสุดท้ายเลยจ้าทุกคน กลับกับแม่หมอน
รอบทุ่มกว่าๆสุดท้าย
สบายทำให้เมื่อตีลังกาเมื่อ
คนน้อยเดียวหนึ่งฉันสีดังเมื่อ
อืม
คนโบราณ ที่ทางนางเมื่อ ทางเจ้าคนมารถก็จะมาถาหลับอัญญาตเขาอยู่เต็มรถกระบะรถตู้รถยาง
รอบสุดท้ายเขากับรอบสุดท้ายคือกัน
มาถา เขามาถาพี่น้องเขาเต็มอยู่เรียนสุราษฎร์
อืม อืม
ญาติ
เขาหลั่งมาจากกรุงเทพพี่น้องเอ้ย
คนมาหลาย
คนมาเป็นแสน คนนะ
คนมาหลาย มาสงกรานต์
ให้ขึ้นรถอยู่พุ่นเลยบัดอ่ะ
บ่แม่นติเขาต้องเอิ้นนะว่า ฮะ
พี่น้องมาย่างขึ้นอยู่พี่คนมันบหลาย รถเฮา เกี่ยมแล้วนี่ บ้านลาวเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นรถแล้วค่ะไม่มีคนเลยทุกคนดูสิ อืม อืม มีอยู่หกเจ็ดคน มีคนอยู่หกเจ็ดคน สะดวกสบายสับที่นั่งพี่น้องเอ้ย พี่แม่นั่งข้างหน้าเลย <laughs> ไปป่านนี้เมื่อน้ำกันพี่น้อง มาหาลูกแล้วจะได้เห็นหน้าลูกแล้วหอนมานาน้อยใจจะขาดแล้วเดี๋ยวนี้ นอนลูกพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถมันใช้เวลาถ้ารถออกใช้เวลาแค่ห้านาทีนะคะพี่น้องใช้เวลาขี่รถข้ามโค้งแค่ห้านาทีค่ะทุกคน ถ้ารถออกอ่ะอืม วันนี้อากาศก็บ่ค่อยเย็นปานใดโอ้ยอยู่นี่แอร์เย็นมีแฮงเด้ รถคันนี้รู้สึกว่าแอร์เย็น <laughs> นี่ ลมพัดมันบัดนี้พัดผมมนเลย แล้ว ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขง
ผู้โดยสารครับฮอดด่านไทยแล้วนะครับผมเตรียมตัวลงไปจ้ำบัตรพาสปอร์ตนะครับ กระเป๋าเครื่องของสัมภาระนะครับที่ถือติดตัวขึ้นมานำบนรถและกระตู้ใต้ท้องรถนะครับผม เอาลงไปนำนะครับเข้าไปเข้าเครื่องสแกนนะครับผม สำหรับผู้โดยสาร
ถึงไทยแล้ว
สำหรับผู้โดยสารคนไหนนะครับบัตรขาวพาสปอร์ตคนไทยนะครับผมบัตรขาวคนไทยพาสปอร์ตคนไทยนะครับลงจากรถแล้วย่างตรงไปเทิงตึกนะครับจ้ำบัตรออกเลยนะครับผม ส่วนพาสปอร์ตคนลาวนะครับกรอกประวัติกรอกข้อมูลตรงบันไดทางขึ้นก่อนนะครับเราจะขึ้นไปจ้ำบัตรครับผู้โดยสารคนไหนจะเข้าบขสมุกนะครับให้เก็บตั๋วรถปี้รถไว้ก่อนนะครับผมขึ้นรถอีกรอบหนึ่งเขาจะเช็คตั๋วเช็คปี้อยู่นะครับ
แม่ข่อยนี่ก็สิมาจดว่าแม่ข่อยเลยกินช่วยแม่
หิวข้าวพี่น้องอืมมึด
แฮมเบอร์เกอร์ เอ้ยแม่เรากินแซ่บแม่ครับ คนสวยเอ้ย
นี่ยังไงตู้นี่
คิดฮอดเด้ บ่ได้เห็นหน้าเครื่องเดือน
เออคือมีหอดกระดูกกระดิก
เอาซื้อมาไว้เด้
โอเคอ่ะ
อ่านเออ
สวัสดีค่ะ